ครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Channel ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับวันนี้เดินทางมาเกาะติดนะครับทุเรียนอ่อนที่จังหวัดระยองนะครับได้ข่าวว่ามีทุเรียนอ่อนนะครับที่ระยองเนี่ยผมจะพาเข้าไปดูนะครับจริงๆผมผ่านมาหลายร้านมากนะครับที่ระยองเนี่ยโดยเฉพาะร้านริมทางเลยนะครับบอกว่า ทุเรียนอ่อนทุเรียนอ่อนจริงๆนะครับผมมอบกำลังใจให้กับพ่อค้าแม่ค้านะครับที่ขายข้างทางกันแล้วกันนะครับไม่เป็นทุกร้านนะครับที่จะเป็นทุเรียนอ่อนนะครับจริงๆฝากพ่อค้าแม่ค้าที่ ฉวยโอกาสเอาทุเรียนมา ทุเรียนอ่อนมาขายให้กับพี่น้องนะครับที่เป็นนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามานะครับเพื่อฉวยโอกาสขอนะครับอย่าทำร้ายพ่อค้าแม่ค้าที่เขาตั้งใจนะครับวันนี้ผมเองเดินทางมาพบกับหลายร้านนะครับเพื่อส่งกำลังใจให้กับ พ่อค้าแม่ค้านะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพามาดูร้านนี้ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่ขายทุเรียนอยู่ริมข้างทางเหมือนกันนะครับจริงๆช่วงเทศกาลทุเรียนฤดูกาลจะมีทุเรียนเต็มร้านเลยนะครับวันนี้ผมเดินทางเข้ามาแวะร้านนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเดี๋ยวตามมาเลยตากล้องมาเลยนะครับ ทุเรียนมีตั้งแต่ราคา100 บาทไม่ว่าจะเป็นทุเรียนกวนนะครับหรือว่าทุเรียนที่เป็น ทุเรียนสุกทุเรียนกวนก็มีก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับรถก็สามารถจอดได้นะครับไปเดี๋ยวพาเดินเข้ามา เดินเข้าไปดูตรงนี้ อันนี้จะเป็นทุเรียนนี่น่าจะเป็นกระดุมนะเป็นลูกเล็กๆเดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ บอกว่าทุเรียนร้านนี้เป็นทุเรียนแก่นะครับก็ส่งกำลังใจให้กับนักท่องเที่ยวมาเดี๋ยวพาเข้ามาดูเลยเดี๋ยวพาเข้ามาดูเลย อ่ะตามกล้องมาตามมาครับ นี่เป็นลูกใหญ่ๆนะเดี๋ยวพาเข้าไปดูกันแล้วกันตากล้องเดินถ่ายมานะครับ ที่แก่จัดแล้วก็ขายไม่ทันบางทีก็เอาไปกวนนะครับเอาไปกวนมีร้านกวนอยู่ข้างๆมา ตามมาเลยตามเข้ามานะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูเนื้อหน่อยตากล้องตามเข้ามาเลยครับ มาดูนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
สวัสดีครับมาติดไมค์เลยนะสวัสดีแม่ค้าที่น่ารักนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นไงช่วงนี้ลูกค้าเราเข้ามาแน่นไหมครับ
ลูกค้าก็เข้ามาอยู่นะคะเพราะว่าเราขายทุเรียนประกันค่ะรับประกันเนื้อ
เข้ามาเนาะ รับประกันเนื้อ
ใช่ถ้าเราเจออ่อนหรือเจอมีปัญหาอะไรเราก็จะเคลมให้ลูกค้าเลยค่ะ
เค็มรับประกันนี่เดี๋ยวดูเนื้อนี่
อันนี้ดูเนื้อ
เดี๋ยวดูเนื้อ โอ้โห เนื้อนี่ต้องบอกว่าเป็นทุเรีย
แป๊บหนึ่งนะคะ
นแก่เนาะ
ทุเรียน
ทุเรียนแก่
มันจะมี
รับประกันเนื้อ นี่ โอ้โหน
เดี๋ยวี่ก่อนนะแป๊บหนึ่งนะคะ
คือทุเรียนแก่นะครับ ให้ดูถึง มองถึงเม็ดเลยนี่
ปุ๊บ
ถึงเม็ดเลยว่าจะแก่นะครับนี่คืออีกหนึ่งร้านนะครับที่ขายทุเรียนแก่
ลูกค้าชิมได้นะคะ
ไม่เป็นไรครับชิมเดี๋ยวชิมเลยแล้วกันนะ
ชิม เลย
เราจะบอกว่าแก่หรือไม่แก่นะครับนี่ดูเลย
ใช่แล้วบอกแก่ไม่แก่การันตีได้เลยค่ะ
นี่คือทุเรียนแก่นะครับ
ของเราถ้าไม่แก่แกะมาบางครั้งเราไม่รู้ข้างในเป็นยังไงแต่พอแกะแล้วลูกค้าให้ชิมเลยไม่ดีไม่ให้ไป
หวานนะครับเป็นทุเรียนที่ไหนอะแม่
เป็นทุเรียนของจันทร์ค่ะ
ของจันเนาะโอ้
นอกฤดู
นอกฤดู
ใช่
จันทบุรี
แต่ตอนนี้เป็นกระดุมทองออกมาคือในฤดูออกแล้วอีกลูกค้าอีกคิดคาดว่าไม่ถึงเดือนลูกค้าจะได้กินในฤดูของระยองของจันทร์
เอาละฮะ
จ้ะ
แก่มากแล้วก็หวานหวานจัดด้วยนะหวานจัดด้วย
จ้ะแล้วเนื้อหวานมัน เดี๋ยวก็
หวานมันมาก
หวานนะเป็นไงบอกได้เลยนะถ้าแบบของเราไม่ดีนี่เราไม่มีการให้ไปการันตีถึงจะเป็นร้านริมทางแต่เราการันตีลูกค้าทุกคนค่ะ
หวานแล้วก็อร่อยมากเลย
เดี๋ยวเราก็
โอ้โหสุดยอดเลยนี่คือ
เปลือกบางค่ะ
เปลือกบางนะไม่ถือว่าหนานะ
ใช่ใช่เปลือกบาง
เปลือกบางไม่ถึงว่าหนานะครับ นี่คือทุเรียนนอกฤดูสวัสดีนะครับสวัสดีครับ เนี่ยตากล้องเข้ามาดูเดี๋ยวเข้ามาดู นี่ชื่อร้านอะไรครับตรงนี้ อะไรนะ ร้านทุเรียนโคตรอร่อยอร่อยสมชื่อนะครับ <laughs> ชอบผมชอบนะครับเป็นทุเรียนบอกเลยว่ากรอบนอกนุ่มในผม yutthapong Chanal นะครับ
เป็นผู้สื่อข่าวป่ะ
ไม่ใช่ครับยูทูบเบอร์แล้วก็ทำเกี่ยวกับทุเรียนนะครับ
ค่ะ
ก็ตามติดนะครับตอนนี้บอก
แค่ทุเรียนอ่อน2 วันก่อนโดนออกทีวีอ่ะชื่อมาเลย
ผมก็มาดูอยู่จริงๆอ่ะจริงๆก็ไม่ใช่ทุกคนนะครับผมต้องบอกงี้บอกกับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอยู่ริมข้างทางเลยเป็นบางคนเท่านั้นที่ฉวยโอกาสนะครับฝากเลยนะครับมีพ่อค้าแม่ค้าหลายท่านที่ขายอยู่ข้างทางฝากมาบอกว่า จริงๆพ่อค้าตั้งใจที่จะเอาทุเรียนแก่มาขายนะครับแต่มีแค่บางคนเท่านั้นนะครับหลายๆร้านวันนี้ผมดูริมข้างทางมาทุเรียนแก่ทั้งนั้นนะครับ พ่อค้าแม่ค้าก็ฝากมานะครับฝากให้ประชาสัมพันธ์นะครับ
ที่บ้านผมอยู่บึงเองเนี่ยอยู่ในตลาดนี่แหละ
อ๋อครับ
ถ้าอ่อนนี่เดี๋ยวจะมาต่อว่านะ
ใช่
<laughs> โอเคครับนี่ แก่เมื่อกี้ชิมแล้ว
ถ้าอ่อน มีมาเราก็ไม่ให้ไปมันอาจจะติดมามั่งเพราะเราไม่ใช่คนตัดใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่แต่เราไม่ให้ไป
ร้านเดียวกันเนาะ
แต่แม่ค้าบอกว่า ถ้าเกิดซื้อของที่ร้านน่ะให้ถามได้เลยแล้วก็แกะให้ดูได้เลย
ใช่ค่ะ
นะให้ชิมก่อนเลยนะครับนี่
ถ้าไม่ดีเราเปลี่ยนให้เลยเพราะว่า
ชิมเลย
อ้าวนี่ชิม
ได้อันนี้ให้เขาค่ะ
แก่มากเลยเห็นเนื้อตามที่ดูเนื้อหวานนะครับ หวาน
ได้ยินมันเยอะเนาะหนา
ครับเนื้อเยอะด้วยนะครับเป็นทุเรียนแก่ดีดูเม็ดก็รู้นะครับคนที่ดู
อันนี้คือกรอบนอกนุ่มในเนื้อ
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Channel ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับวันนี้เดินทางมาอยู่ที่จังหวัด จันทบุรีนะครับ อยู่ที่บ้านเนินสูงอำเภอนายายอามนะครับวันนี้เดินทางมาที่นี่ตอนนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศที่จันทบุรีเนี่ยนะครับเริ่มคึกคักแล้วโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนะครับที่เดินทางเข้ามา หลายๆจังหวัดนะครับเดินมุ่งหน้าเข้ามาที่สังเกตได้ว่ารถจะวิ่งเยอะนะครับ รถจะวิ่งเยอะนะครับ เต็มถนนเลยช่วงนี้เป็นวันหยุดช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ มาดูนะครับเกาะติด ทุเรียน แล้วก็ผลไม้ตามฤดูกาลนะครับวันนี้มา แวะดูนะครับมะยมชิดเนาะอ๋อไม่ใช่มะปรางนะอันนี้มะยมชิดละ
หวานนะคะชิมได้นะคะ
จ้าอันนี้ขายเท่าไหร่อ่ะ
มีโล180 บาทกับโลจากร่วงโล150จ้ะ
อ๋อ180ร่วง150อ๋อ อันนี้ของจันทบุรีเนาะ
จ้ะ
โอ้เดี๋ยวดูทุเรียนหน่อย สวัสดีจ้าทุเรียนขายยังไงอะครับ
โล180นะ
180อันนี้ของ
พาแบ่งได้นะ
โอ้มีพาแบ่งได้ด้วยโอ้อันนี้
ลูกค้าทานไม่หมดลูกมันใหญ่ไง
อ๋ออันนี้ทุเรียนจากไหนจ๊ะ
ของฉัน
ของจันทร์เนาะ
เนี่ยพาแบ่งได้เลยนะ
พาแบ่งได้
ค่ะจะเอาภูเดียวก็ได้
โอ้โห เอาใจลูกค้าเต็มที่เลย
นะ
ภูเดียวก็ได้ สองภูก็ได้เนาะ นี่ ไม่แน่ใจว่าเป็นจุดนี้หรือเปล่าไม่รู้ครับที่เมื่อปีที่แล้วจะมีทุเรียนลงตรงนี้เยอะๆมีขายส่งด้วยหรืออีกที่หนึ่งไม่รู้
อ๋อมันยังไม่ถึงฤดูอ่ะ
อ๋อยังไม่ถึงฤดูเนาะ โอ้
ประมาณมี เมษาพฤษภามิถุนาจ้ะ
เมษาพฤษภามิถุนาเนาะก็จะประมาณนั้นนักท่องเที่ยวก็จอดเรื่อยๆนะนู่นน่ะ
จ้ะตอนนี้เขาน่ะ
ไปเที่ยวเขาคิชกูอ๋อที่กำลังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้นะครับก็ไปเที่ยวเขาคิชกูอ๋อเดินทางมาก็พอขายได้นะครับ
เขาโอนมา
นะ โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเดินไปดู อันนี้เขาเรียกจุดไหนนะ
อันนี้เขตในอามจ้ะ
นายายอามอยู่โอเคนะครับขอบคุณครับค้าขายร่ำรวยนะครับ ท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามา อันบอกว่าไปเที่ยวเขาคิชกูนะครับอ๋อผมเข้าใจแล้วที่เป็นข่าวนะครับคนขึ้นไปเยอะๆโอเคครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับค้าขายร่ำรวยกันแต่เจ็บอย่าจนนะครับผมสวัสดีนะครับ